วันนี้นะครับก็ถึงคราวของ One Day with Bill นะครับ สถานที่นี้นะครับมีแต่เด็ก hip hip แบบนี้นะครับ เสร็จไปละ
เสื้อจ้า
เนี่ยเป็นคนที่มีปัญหามากที่สุดเลยครับผมดูจากความสมจริง ของนักศึกษาเวลาวิ่งต้องถอดเสื้อ
ตอนแรกเขาตูมวิ่งตาม
ไม่งอด้วย
พี่พีควิ่งยังไหนมาครับพี่พีค
ผมมาจากอโศก ตั้งแต่ action อะอโศกประมาณ2 วิผมวิ่งมาถึงอะ
โดดเป็น jumper เลย
ว้ามา ก็เหงื่อท่วมแล้วครับ ด้วยความที่เราถ่ายอยู่ ข้างๆแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ตากล้องของเราครับด้วยความลงทุนเขาจะกระโดดลงไปในน้ำแล้วก็ถ่ายขึ้นมาเสยขึ้นมาเพราะว่าภาพมันจะสวยมากเริ่มครับพี่แซม
เปลี่ยนชุดก่อน
หนึ่ง สอง เชียบถ้าเป็นตากล้องอ่ะต้อง invisible ต้อง collect moment ที่แบบเราไม่รู้ตัว
เผลอแล้วเผลอแล้ว
เฮ้ย ชอบทำงานจังเลย มีความสุขมากๆเลยปลอม
โคตรปลอม
<laughs>